ความโหดของหลุยที่หลายคนไม่รู้นะครับ ปัง โหดมากเลยครับหลุย โอ้โห ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะ ผมมีเว็บซื้อ ไอ ดี ป้ายเหลืองนะครับ ที่ซื้อไปเนี่ยพร้อมปั้นเล่นได้เลยนะครับ ก็จะเป็นเว็บ Sato Shop นั่นเองนะครับ ก็จะมีนี่เลย ไอ ดี ไก่ป้ายเหลืองนะ เป็นตัวละคร collabo เก่าๆนะครับ หรือแสงมืดเก่าๆที่หาไม่ได้ สามารถมาเลือกหาได้เลย แล้วก็จะมี ไอ ดี นะครับโคตรสวยนะครับอ่าป้ายเหลืองโคตรสวยก็คือจะเป็นตัวฐานห้าที่แบบมีแบบตัวละครสวยๆนะครับนี่เลย ก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราต้องการตัวอะไร match กับตัวไหนนะต้องการตัวนี้คู่กับตัวนี้ตัวนี้คู่ก็เลื่อนหาได้เลย แล้วก็จะมีพวกอีเวนต์ต่างๆนะเผื่อใครซื้อ ไอ ดี แล้วเศษๆเหลือก็ลองมาสุ่มเล่นดูนะครับเผื่อได้ ไอ ดี เพิ่มไปเนาะแล้วก็จะมี ไอ ดี ป้ายเหลืองพร้อมเล่นนะครับก็คือจะเป็นตัวละคร ไอ ดี ป้ายเหลืองที่มีเกียร์มาให้นะไม่ว่าจะเป็นโดนแน่นอนเกียร์คริสต์มาสนะ หลังจากนะครับที่ทุกคนนะเลือก ไอ ดี แล้วนะครับต้องการซื้อ ไอ ดี เราต้องเติมเงินเข้าเว็บก่อนเพื่อที่จะซื้อก็เติมได้ทั้ง TrueMoney อั่งเปานะครับนี่นะอ่าแล้วก็จะมีโอนผ่านธนาคารนะครับพอเติมเงินอะไรเสร็จซื้อ ไอ ดี เสร็จนะครับให้เรากดที่โปรไฟล์นะครับกดมาที่การสั่งซื้ออ่าแล้วก็จะเห็นประวัติการสั่งซื้อนะครับให้แคปประวัติการสั่งซื้อตรงเนี้ยแล้วจิ้มไปที่ติดต่อนะครับที่ Sato Ranger แล้วแคปอันเนี้ยส่งให้ Sato Ranger นะครับก็สามารถรับ ไอ ดี ได้เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description นะครับไปซื้อกันเยอะๆนะครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับอยู่กันในช่อง Nueng GTC คลิปนี้นะครับผมจะมาไขความลับเจ้าตัวหลุยดอกไม้ยักษ์นั่นเองนะครับก็จะเป็นตัวละครนี้เลยนะนี่หลุยดอกไม้ยักษ์นะครับเป็นตัวละครจุตินะครับที่มี skill ที่น่าสนใจนะครับก็คือนี่เลยครับคืน damage ทักษะที่เข้ามา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น damage ทั้งร่างกาย สิบ วินาทีนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับโหดขนาดไหนไปครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมขอเกริ่นที่มาของคลิปนี้ก่อนนะครับว่าคลิปเนี้ยเกิดมาได้ยังไงนะฮะเออที่ผมจะมาไขความลับตัวหลุยดอกไม้ยักษ์เนี่ยนะความลับของตัวหลุยตัวเนี้ย น่ากลัวยังไงนะครับเดี๋ยวผมพามาดูในคลิปนี้นะครับก็คือเมื่อวานเนาะก่อนที่จะมาเกิดเป็นคลิปนี้นะผมเลื่อน YouTube ไปนะครับแล้วผมก็เลื่อนมาเจอคลิปวิดีโอนี้นะครับตัวลับสุดเทพนะครับ trick นะผ่านหอคอยชั้นเจ็ดสิบสำหรับผู้เล่นใหม่ LINE Rangers นะครับก็จะเป็นทางด้านช่องของ Solo w i t นะอ่าผมเปิดเข้ามาแล้วผมก็มาดูเฮ้ย นี่มันตัว stage จุติเหรอแล้วมันเก่งอะไรนะครับผมก็ได้ไปดูช่องของน้องเขานะครับใครนะครับที่เอ้ยอยากรู้เทคนิคนะอันนี้น้องเขาทำไว้คลิปเดียวเนาะผมเห็นที่น้องเกริ่นเขาไว้นะอ่าเกริ่นไว้ในคลิปเนี่ยเขาจะมีเทคนิคเรื่อยๆนะครับก็มากดติดตามช่องน้องโซโลวิทได้นะอ่าเป็นเทคนิคที่ดีมากเลยผมเอามาใช้งานแล้วใช้ได้จริงนะครับเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูวิดีโอกันไปครับอันนี้ก็จะเป็นด้านคลิปวิดีโอนะครับที่ผมลองไปทดสอบนะครับตามของอ่าน้องโซโลวิทเนาะที่น้องเขาได้ทำคลิปนะครับแนะนำเนาะผมก็ไปดูมาแล้วลองมาทำเฮ้ยได้จริงนะครับได้จริงยังไงไปดูกันผมนึกว่าโปรนะครับโปรยังไงเดี๋ยวไปดูนะครับอันดับแรกเลยผมลองมาทดสอบด้วย Ranger สามตัวนะครับผมใช้เป็นหลุย บราวอัศวินนะครับแล้วก็ตัวฮิเมะนะครับอย่างที่เรารู้กันเนาะว่า อัศวินไม่มี damage นะครับฮิเมะก็ไม่มี damage นะครับหลุยก็ไม่มี damage นะเออ แล้วทุกคนดู โป๊ะ เห็นไหมครับเกิดอะไรขึ้น ตกใจไหมนึกว่าโปรขนาดผมทดสอบตอนแรกอะผมยังงงเลยเฮ้ยโปรหรือเปล่าวะเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาไขความลับเจ้าตัวหลุยดอกไม้ยักษ์นะครับแล้วก็จะบอกว่าเกิดแบบนี้ได้ยังไงนะครับอันนี้จะเป็นด่านบอสนกนะครับที่เจ็ดสิบนะครับเป็นหอคอยชั้นเจ็ดสิบนะฮะอ่ะอีกรอบหนึ่งนะครับนี่เลยครับ ความโหดของหลุยที่หลายคนไม่รู้นะครับ ปังโหดมากเลยครับหลุยโอ้โห สุดยอดครับหลุยสุดยอดจริงๆนะฮะก็ที่หลายๆคนนะครับได้เห็นจากคลิปเมื่อกี้เลยนะครับที่ผมเล่น Ranger แค่สามตัวนะครับ damage ก็ไม่มีเลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะอ่านี่ครับจะเป็นทางด้านปราวอัศวินนี่เลยนะครับจะเป็นทางด้านสามตัวนี้นะจะเป็นตัวหลุยนะหลุยนะครับไม่มี damage skill นะครับส่วนตัวฮิเมะนะครับ damage skill ก็ไม่มีนะครับเป็นตัว buff อย่างตัวฮิเมะเนาะอ่ะผมคาดเคลื่อนเนาะฮิเมะมี damage นะฮะแต่ผมคิดว่า damage เขาไม่น่ารุนแรงนะเออ damage สี่พันเปอร์เซ็นต์ แต่ใช้งานจริงผมไม่เห็น damage เดี๋ยวเราไปทดสอบกันส่วนอัศวินนี่ก็ ไม่มี damage อยู่แล้วนะฮะจากคลิปเมื่อกี้เลยเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบกันนะครับในหอคอยชั้นที่เจ็ดสิบนะฮะอ่าตัวหลุยนะครับโหหลุยจุติผมไม่คิดว่าจะ เหมือนโปรเลยนะฮะอ่าเดี๋ยวมาเล่นให้ดูกันสดๆเลยนะอ่าผมแอบไปเล่นหลังไมค์มาแล้วแต่ครั้งนี้ผมจะเล่นสดๆให้ทุกคนดูสามตัวละครว่าเกิดขึ้นจริงไหมนะฮะหรือว่าเฟกขึ้นนะครับสำหรับตัวหลุยดอกไม้ยักษ์นะฮะอ่านี่ครับ เอาคูณสองออกนะครับบอสนกอยู่ข้างบนนะฮะ นี่ครับ ปล่อยไปเลยปึ๊บ อ่ะ อาจจะต้องทำเวลาสักครู่หนึ่งเห็นไหมครับว่า damage เข้าทีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่า damage จากฮิเมะไม่น่าใช่นะดอกเดียวหายนะครับไม่น่าเกิดจากฮิเมะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกัน เออมา นี่ครับ บอสนกปังนะฮะไล่มาปึ๊บ อ่ะโอเคนะครับ อาจจะต้องรอสักครู่หนึ่งนะเออ ปึ๊บ เฮ้ย มายังเนี่ย <laughs> มายังมายังมายัง มาย่างยังนะยังยังยัง นะครับ ยังนะฮะยังโอ้โหข้างบนยังไม่ได้ว่ะเอาไป ลุยกันต่อครับ เอามา มาแล้วมาแล้วมาแล้วจังหวะนี้ อ่ะโดนบราออสวินนะฮะ อ่ะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะเห็นได้ไหมครับว่าไม่น่าเกิดจาก damage นี่ครับเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจังหวะนี้ ยังไงฮะจังหวะนี้เหลือสามสิบอยู่ๆก็ damage อยู่ๆเลือดบอสเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ งงไหมเอออ่ะงงไหมนี่ฮะอยู่ๆบอสเลือดเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวหลุยนะอ่ะเดี๋ยวผมขออีกเกมนึงนะครับพอดีแบบ อืมมันไม่ได้จังหวะนะตอนที่อยู่ๆบอสเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยคือไม่ได้จังหวะนะฮะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ทุกคนฟังว่าเอ้ยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ยังไงทำไมอยู่ๆบอสเลือดหายไปเออมันเป็นบั๊กหรือมันเป็นเกิดจากอะไรนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยเกิดจากตัวหลุยเลยครับผมนะอ่าตัวหลุยดอกไม้ยักษ์เนี่ยแหละเดี๋ยวผมจะขอเพิ่มทางด้านตัวหลุยอีกไปอีกสักหนึ่งตัวนะเพื่อให้การทดสอบเนี่ยมันเห็นชัดมากขึ้นนะครับอ่าเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าเกิดจากอะไรนะครับอันนี้ผมจะใช้เป็นหลุยสองตัวร่าง hyper กับร่างธรรมดาอ่า มาดูกันนะครับไป นี่ครับ เราก็จะเน้นนะ ทำเยอะๆนะครับนี่ บอสนก อ่า ปึ๊บ จังหวะนี้ยังไง ยังไงครับจังหวะนี้บอสนก ปังเห็นไหมเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ จบไวมากนะฮะนี่ครับเออ นี่ครับ ยังอ่ะยังยังอ่ะเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ยังนะยังนะเออ อ่าดอกนี้ดอกนี้ยังไงดอกนี้ เรียบร้อยนะครับบอลนกตายไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะอ่ะเกิดจากอะไรผมว่าถ้าหลายคนสังเกตเนี่ยน่าจะรู้แล้วว่าเกิดจากอะไรนะครับแต่บางคนก็ยังงงเฮ้ยทำไมเลือดถึงลดนะฮะเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูคลิปก่อนนะฮะ อ่ะการที่บอสเนี่ยจะเลือดหายแบบเนี้ยได้เกิดจากอะไรนะครับก็คือเราจะเห็นได้นะครับว่าหลุยเนี่ยนะครับ อ่าตัวหลุยดอกไม้ยักษ์เนี่ยเขาจะทำการใช้ skill ดอกไม้งอกมาจากต้นเขานะครับแล้วจะขึ้นเป็นเอฟเฟกต์ดอกไม้นะครับนี่ อาจจะขึ้นเป็นเอฟเฟกต์ดอกไม้เนี่ยประมาณหนึ่ง สอง สามหลายตัวเพราะว่าเป็นเอฟเฟกต์เนี่ยที่มัน buff พรรคพวกเนาะก็ตัวหลุย buff เนี่ยจะไม่ได้ติดแค่จะไม่ติดตัวเองนะครับจะติดพรรคพวกรอบข้างแล้วเลนบนเนี่ยที่บอสนกอยู่เนี่ยพรรคพวกรอบข้างผมเนี่ยติดดอกไม้กันเยอะนะครับแล้วตอนบอส อ่าเป็น skill นะครับใช้ skill ตีขึ้นมานะครับบอสนกเนี่ย ปั้งนะครับก็เลยทำให้บอสนกเนี่ย ตายไปเลยนะครับเหมือนเขาตีแล้วก็ตายไปเองนะครับเกิดจากอะไรนะครับก็เกิดจากที่หลายๆคนเคยเล่นกันเลยนะครับก็คือจะเป็น damage ของทางด้าน damage สะท้อนนั่นเองนะครับคืน damage ทักษะที่เข้ามา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะให้กับบอสก็เรียบร้อยไปเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวขอบอกงี้ก่อนนะครับว่าเอ้ยทำไมแบบบางครั้งเนี่ยเฮ้ยผมทดสอบให้ดูแล้วลดไปไม่ได้ลดทีเดียวตายเหมือนโปรเหมือนคลิปวิดีโอที่ผมทดสอบทำไมอ้าวลด เก้าสิบหรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ทำไมลดเหลือ สามสิบ สี่สิบ ถูกไหมอ่าก็ต้องบอกเลยนะครับว่า ยิ่งเราปล่อยตัวรอบข้างเยอะนะครับแล้วติด skill เนี่ยบุปผาแห่งชีวิตเนี่ยรอบข้างเยอะแล้วยิ่งบอสใช้ skill เข้ามาเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับว่า จะทำให้ damage เลือดบอสเนี่ยยิ่งลดเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นที่ทุกคนเห็นว่าบอสตายทีเดียวก็คือได้ buff เนี่ยบุปผาแห่งชีวิตเยอะนั่นเองนะครับอ่าก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับความลับของตัวหลุยนะฮะแล้วการที่จะทำไอ้ตัวหลุยเนี่ยให้ติดได้เนี่ยผมบอกเลยว่าค่อนข้างยากนะครับยากยังไงนะครับเพราะว่าตัวหลุยเนี่ย เป็นตัวที่อ่ะผมไม่ได้ปั้น hyper max เนาะผมเล่นร่างธรรมดากับร่าง hyper นะครับแล้วอ่าเป็นตัวที่ค่อนข้างเปราะนะครับแล้วตอนไปเล่นหอคอยด่านบอสเนี่ยอ่ะอย่างด่านเจ็ดสิบเนี่ยเราทำได้นะครับแต่ด่านอื่นเนี่ยถามว่าทำได้ไหมผมมองว่าทำได้นะแต่เบื้องต้นเราต้องมีตัว buff อมตะเยอะๆนะครับไม่ก็ตัวยืนแท้งตัว damage เยอะๆนะครับแต่ก็ต้องขอบคุณทางด้านน้องโซโลวิทเนาะที่ทำคลิปนี้แนะนำขึ้นมาก็ทำให้คนที่ติดหอคอยเจ็ดสิบเนี่ยผมว่าถ้าลองเอาตัวหลุยอันเนี้ยไปเล่นเนี่ยผมคิดว่าน่าจะผ่านขึ้นเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาตัว buff อมตะนะครับเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับเพื่อที่ เราจะได้รู้นะครับว่าเฮ้ยเป็นยังไงนะครับสำหรับใช้งานด่านอ่าบอสนะฮะอันนี้ผมเล่นห้าตัวนะครับเป็นหลุยสองตัวเราจะสังเกตได้เลยนะครับว่าถ้าเราไปเล่นบอสอันอื่นเนี่ยหลุยเราจะไม่ได้ใช้ skill นี้เนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดู นี่ ลองสังเกตได้เลยนะถ้าเรามาเล่นบอสด่านด่านอื่นเนี่ยคือแบบโดนตีตายหลุยไม่ได้ใช้ skill เลยนะครับก็เลยจะทำให้เราใช้ skill ดอกไม้ยักษ์เนี่ยของหลุยเนี่ย ถือผมมองว่าใช้งานยากนะเพราะว่าตัวขวาเขาจะเสกขวาเขาจะไล่ skill เสร็จดอกไม้กว่าดอกไม้จะขึ้นน่ะมันไม่ทันเนาะเออแล้วแบบเราต้องไปเล็งเลนที่บอสอยู่อีกอะไรเงี้ยมันลำบากนะครับ นี่นะฮะ ก็เล่นด่านบอสด่านอื่นเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงนะครับแต่ถามว่า skill เนี่ยใช้งานได้กับทุกบอสไหมใช้งานได้กับทุกบอสนะครับแต่ยิ่งเป็นบอสเลเวลสูงขึ้นไปก็เริ่มลำบากแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวมาเล่นด่านบอสเมื่อกี้เราเล่นบอสเจ็ดสิบผ่านไปแล้วเนาะเดี๋ยวมาเล่นบอสแปดสิบให้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะฮะอ่าเป็นบอสแปดสิบนี่ก็ถือว่ายากแล้วนะอ่าบอสด่านอื่นผมก็มองว่ายากเพราะว่าบอสเขาตีธรรมดาแล้วหลุยเราไม่ได้เล่นเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันบอสด่านนี้ อ่าบอสด่านที่แปดสิบนะฮะอ่าเป็นตัวตัวนี้นะครับอะไรไพมอนเหรออ่ะนี่ครับ ปึ๊บ นี่ มาถึงนะฮะอัศวิน stun ไปนะครับ เนี่ยเราต้องมา เขาเรียกอะไรนะมาดูช่องบอสที่มาต้องเน้นหลุยเยอะๆแล้วหลุยไปสังเกตไหมครับว่าหลุยเนี่ยไม่ได้ใช้ skill เลยนะเห็นไหมเออหลุยไม่ได้ใช้ skill เลยก็จะใช้งานยากหน่อยนะครับแต่ด่านอ่าทางด้านเจ็ดสิบเนี่ยต่างกันตรงที่หลุยเนี่ยมีโอกาสได้เล่นนะฮะมีโอกาสได้ใช้ skill ขึ้นดอกไม้เนาะอ่าก็เลยทำให้ อ่าบอสนกทีเดียวตายที่เราเห็นคลิปกันเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูทางด้านนี้กันอ่ะเราเริ่มสร้างกองทัพได้เยอะแล้วเดี๋ยวมาดูว่าไพมอนจะโดนสะท้อน damage จากหลุยบ้างไหมเนี่ยเห็นปะดอกไม้ติดตรงกลางเยอะอะไพมอนไม่ไปนะฮะ เออ อ่าไพมอนไปกลางละนะครับปล่อยหลุยไปครับ อ่าอ่านี่นี่นี่ดอกไม้ติดแล้วแต่ไพมอนโดน stun จังหวะนี้ อ่า damage เริ่มลดเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับนี่นะนี่ครับอ่าแต่ไม่น่าใช่จาก สะท้อน damage ปะเออน่าจะเป็นตีธรรมดานะครับนี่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 ดอกไม้ดอกไม้คือมันต้องลดเยอะเนาะเออถ้าลดทีละเปอร์เซ็นต์ไม่น่าใช่ละน่าจะเป็นอ่าพวก ranger นะครับอย่างตัวทาคิมิจินี่ครับไม่น่าเกี่ยวกับ damage สะท้อนนะฮะ อ่ะได้ไหมไม่ได้นะฮะอ่ะก็เบื้องต้นเนี่ยลองทดสอบดูนะครับแต่ผมต้องบอกงี้ก่อนนะผมทดสอบหลังไมค์เนี่ย คือคือ skill ทางด้านเนี่ยดอกไม้บุปผาของหลุยอ่ะผมบอกได้ว่าใช้งานได้จริงกับบอสทุกตัวนะครับในการอ่าสะท้อน damage นะครับที่คือ damage ที่ได้มา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่มันต้องเป็นจังหวะที่บอสใช้ skill เนาะแล้วก็ มันจะลิงก์กันยากหน่อยนะครับแต่ด่านเจ็ดสิบเนี่ยทุกคนลองเล่นได้เลยนะครับใครที่ติดด่านเจ็ดสิบนะครับผู้เล่นใหม่เนี่ยผมว่ามีประโยชน์มากเลยนะ มันคือมันเป็นตัวละครจุติที่ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะมีติดคลังนะครับไม่จำเป็นจะต้องมีสองตัวแบบผมนะครับใช้ตัวเดียวเล่นก็ได้นะครับอย่างในคลิปผมใช้แค่สามตัวเองนะครับอ่าใช้แค่สามตัวก็ผ่านได้แล้วบอสนกแต่อันนี้ผมอยากให้อ่าทุกคนเห็นภาพเร็วๆก็เลยใช้สองตัวนะครับเพราะว่า skill เนี่ยกว่าจะงอกกว่าจะอะไรเนี่ยค่อนข้างนานเดี๋ยวทิ้งท้ายให้ดูกันนะครับว่าผมจะทำแบบ คืน damage รอบเดียวเนี่ยบอสนกสมองเล่ได้เลยไหมเดี๋ยวมาดูกันอันนี้นะมาละนะครับดอกไม้ อ่าก็คือบอสต้องใช้ skill เนาะตีธรรมดาไม่ไม่ไม่สะท้อนเนาะคือสะท้อนไม่ผมว่ามันไม่ไม่หนักนะฮะ สู้ damage ไม่ได้นี่ฮะสะท้อนไปเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เออ นี่นะไม่ทีเดียวตายนะเออเอามา นี่อ่ะข้างล่างนะครับ ปึ๊บปึ๊บ นี่นะฮะ อ่าเรียบร้อยนะเห็นไหมง่ายนะครับผ่านแบบง่ายๆเลยนะฮะก็คลิปนี้มีเท่านี้นะครับมาไขความลับตัวหลุยนะครับที่เฮ้ย ผมว่าน่าสนใจนะครับแบบ skill เนี่ยนะฮะคือน่ากลัวมากเลยอ่ะเพราะว่าด่านบอสเนี่ยเราจะรู้กันเนาะพวกบอสหอคอยอ่ะตีโอ้โหแบบยากกว่าจะตายนะครับแต่เราใช้แค่ตัวหลุยล่างธรรมดาหนึ่งร้อยสี่สิบตัวจุติแจกฟรีนะฮะเรียกได้ว่าหาได้ฟรีทุกคนน่ะโอ้โห สุดยอดนะครับก็คลิปนี้มีเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ